ครับวันนี้เราก็จะมายำปลากระป๋องนะครับ อันนี้ก็มีตะไคร้นะหัวตะไคร้แล้วก็หอมแดงนะครับ แล้วก็ ใบมะกรูดหั่นเป็นฝอยเล็กๆนะครับ ใส่นิดนึงนะครับ วันนี้มะนาวเราก็หมดนะครับ มะนาวเราหมดก็มี ตัวนี้นะครับ มะม่วงทำเป็นฝอย เปรี้ยวได้เช่นกันนะครับเนี่ยเก็บไว้ยิ่งแต่จะสุกไปข้างหน้านะครับเนี่ยเป็นมะม่วงอ่อนนะครับ แต่ พอผ่านเวลาไปวัน 2-3 วันอากาศร้อนก็เริ่มจะสุกนะครับ ก็เลยเอามาใช้เป็นประโยชน์นะครับพริกที่เรามีก็พริกแดงพริกเขียว อันนี้ก็จะออกม่วงๆ เขียวๆ เราก็ใส่เข้าไปเอาของที่เรามีชูรสน้ำปงน้ำปลาก็เตรียมมาให้พร้อม นะครับท่านผู้ชม แล้วก็เรามีปลากระป๋องเมนูง่ายๆนะครับ เก็บไว้ของมันจะเสียนะครับเนี่ย อันนี้ก็เริ่มจะ ยังใช้ได้อยู่ ก็รีบทำกินให้หมดนะครับ ไม่งั้น เราก็ทิ้ง แต่ถ้าเราเอามาทำกับข้าวแล้วก็จบนะครับ ปลากระป๋อง1อันนะครับ1กระป๋องยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เรา ว่ารสชาติมันดีมันแซ่บนะครับ ก็เทลงไปเลย เปิดฝาแล้วก็เทลงไปนะครับ เอาตามที่ตัวเองอยากกินเลยครับ ปรุงรส ชูรสนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ อันนี้มะนาว หอมๆนะครับ พอดีเรามีมะม่วงเป็นฝอยไปแล้วนะครับหน้านี้มะม่วงเยอะ ก็ใช้ได้นะครับ เอาของที่ใกล้ตัวเรามีนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ เหยาะน้ำปลา นิดๆหน่อยๆใครชอบเค็มก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ เติมที่หลังได้อีกนะครับ พริกแดงพริกเขียวพริกม่วงก็ใส่เข้าไป นี่เรามี พริกผงก็ใช้ได้เผ็ดเหมือนกัน นะครับ นี่นะครับ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย พอดีผมจะใช้ทั้ง พริกสดแล้วก็พริกผงครับ นี่เลยเติมเอาตามใจชอบเลย ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ อันนี้จะเหยาะน้ำปลาไปนิดนึงนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้เราก็มี เครื่องหอม มีผักอะไรก็ใส่ลงไปนะครับ เป็นผักชีผักต้นหอมก็ใส่ได้นะครับ อันนี้เรามีต้นหอม ใส่ไปนิดนึง แล้วก็พริก แดงพริกเขียวนะครับใส่เข้าไปเลย ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ หรือเผ็ดไม่สะใจก็มีลูกโดดใส่เข้าไปเลยนะครับ เต็มปากเต็มคำ พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะกินกับผักสดได้เกือบทุกชนิดเลยนะครับ เนี่ยตักข้าวร้อนๆมาบรรเลงได้เลยนะครับแซ่บคือเก่า พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเรียบร้อยก็จัดการบรรเลงเลย นี่ก็มีเนื้อทอดวันก่อน ละชิ้นสองชิ้นก็เอามาอุ่นทานได้นะครับ เคลียร์ของเก่าให้หมด ผักสดๆผักต้ม มีหมดนะครับตอนนี้ถ้าเราไม่อิ่มนะเราก็สามารถเจียวไข่เพิ่มนะครับ มาแจม ทานกับข้าวโปะไข่เจียวร้อนๆนะครับ นี่ครับข้าวโปะไข่เจียวร้อนทานคู่กับน้ำพริกนะครับ มีผักต้มนิดๆหน่อยๆนะครับ เนี่ย นี่ผักบัวบก ก็มีน้ำพริกนิดหน่อยนะครับหยดน้ำปลาข้าวร้อนๆแซ่บคือเก่า วันนี้นะครับเราก็ปิดท้ายด้วย ผลไม้ แคนตาลูปสุกก็แล้วกันนะครับ นี่เลยลูกไม่ใหญ่แต่สุกนะครับภายใน ทานได้เหมือนเดิมรสชาติหวาน นี่นะครับผ่าเป็นสองซีกครับ ชิมไปแล้วหนึ่งซีก ตามด้วยซีกฝั่งนี้หมดสำหรับรสชาติก็ หวานแบบอ่อนๆนะครับ รสชาติหวานรับประทานง่ายนะครับ มีกลิ่นหอมนะครับท่านผู้ชมขอจบคลิปเพียงประมาณนี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ เรียบร้อย